เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์เกมก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผม skill หนึ่งเข้าไปแล้ว ulti พลาดนะ แล้วฟอร์เรนเนี่ยได้ลำยับยับเลยนะครับ จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยลำแบบลำยับเลยนะอ่าจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เราก็แพ้ fight นะครับ พอมาถึงจังหวะนี้เนี่ยฟอร์เรนเขาก็จะชนะนะ แล้วเขาก็พิมพ์ ห้าห้า นะ และเกมนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเจอฟอร์เรนเมื่อกี้นะครับผมผมก็เลยเอามาจ้าเนี่ยมาชนฟอร์เรนเลยนะ ใครที่ดู stream ผมเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บฉี่ส้มนะ ไม่ว่าจะเจออะไรเราก็จะกดแค่ฉี่นะครับ แต่เกมเมื่อกี้เราโดนฟอร์เรนเนี่ยหัวเราะไปแล้ว ผมก็เลยโมโหนะ ตัดสินใจหยิบมาจ้าไปชนฟอร์เรนเลยนะ ไม่เอาแล้วแต้มนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอาชนะก่อนละ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มีเม็ดส้มอยู่บนหัวแล้วนะครับ เราได้ติดมาจ้าเม็ดส้มแล้ว แล้วเกมนี้เราเจอกับ Florentino เม็ดส้มนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมกัน ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม อาร์ โอ วี ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม อาร์ โอ วี ได้แล้ว rune item พลังแฝงเนี่ยก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ เราจะใช้เซตนี้ในการชนฟอร์เรนนะป่ะมาถึงวิธีการเล่นบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็ซื้อ item โจมตีเร็วก่อน แล้วก็พยายามมาตี creep ตัวนี้ก่อนนะ อ่า ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ไปเลยนะครับ ถ้าฟอร์เรนเขาไม่เคลียร์เนี่ยเราสามารถ wave control ได้ แต่ผมเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในพุ่มนะ เราก็เลยไม่ได้ wave control นะครับ ถ้าเราไม่ wave control เนี่ยเราก็รีบเคลียร์ creep แล้วก็รีบมาเอาปูตัวนี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามฟาร์มให้ตัวเองรวยก่อนนะ เรายังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ทำได้ก็แค่เคลียร์ creep แล้วก็รอ wave creep เข้านะ patch นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบดัน creep เพื่อที่จะไปตีป้อมนะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราตีป้อมแล้วมันไม่มีขีดขีดแล้วนะครับ ที่ตีป้อมแล้วถึงขีดจะได้ตังค์หนึ่งร้อยนะอ่ะแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนยังไงเขาจะลองลำนะ จะเห็นว่าลำไม่พลาดเลยนะครับ แล้วก็ดึงเชิงไปเรื่อยๆเลย คือจังหวะนี้เนี่ยผมกลัวเอเลนดอร์ด้วยนะครับ เอเลนดอร์เนี่ยจบบนนะ การที่เราเล่น off เนี่ยต้องรู้นะว่าป่าเขาเนี่ยจบไหนนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ป่าเขาเนี่ยจบแดงนะครับ เราจะได้ระวังตัวนะ ตอนนี้เราก็ทำการยืนติดป้อมไปก่อนนะ ป่าเขาเนี่ยยังไม่ได้โผล่เลนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบมาอยู่ตรงพุ่มนี้นะ เพื่อดูว่าป่าเขาเนี่ยอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่า โดยส่วนมากเนี่ยป่าจะชอบอ้อมมาจากพุ่มไม้นะครับ เราก็เลยดูขวาแต่เห็นว่าป่าเนี่ยไม่มานะ เราก็เลยพยายามจะเคลียร์สูงนะครับ แต่ป่าเขาเนี่ย มาจากพุ่มซ้ายนะ จังหวะนี้ก็เกือบไป ยังดีที่ skill หนึ่งไม่โดนลบนะครับ อ่า แล้วเหมือนเขาเนี่ยจะเอาสุดนะเห็นเราเลเวลสามนะครับ เราเห็นละว่าเราเนี่ยเกือบเลเวลสี่นะ เราก็เลยกล้าที่จะเคลียร์ creep นะครับ อ่า จังหวะนี้พลาดนะ skill สองไม่โดนก็เกือบตายนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการรีเลือดแต่จะเห็นว่าเลือดฟอร์เรนเนี่ยก็เหลือน้อยพอๆกันนะ ตอนนี้เราก็พยายามดึงเชิงก่อนนะครับ ulti เราก็จะมาแล้วผมก็เลย skill หนึ่งไปก่อนนะ พอ ulti มาแล้วเราก็เลือกที่จะเล่นนะครับก็เรียบร้อยครับฟอร์เรนโดน solo queue ไปจังหวะนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะเขา gank เราไม่ได้แล้วเราเนี่ยได้ kill ด้วยแล้วก็ได้มังกรด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลือดไม่มีไม่เป็นไรนะมาจ้ามันมี skill สองเอาไว้ดูดเลือดนะครับผมก็ตีดูดเลือด creep ป่าไปเรื่อยๆเลย ที่จริง creep เล็ก creep น้อยในป่าเนี่ยเราเอาได้นะแต่การที่เราจะเอาเนี่ยต้องดูด้วยว่าป่าเราเนี่ยมาเอาเลนบนไหมหรือว่าไปทำเลนล่างนะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นมันม่วงนะถ้า creep เขาเป็นมันม่วงเนี่ยผมจะไม่ใช้ skill สองดูด damage creep นะครับเราจะให้มันม่วงเนี่ยตี creep ตายนะจะทำให้เขาจนนะครับ อ่าจังหวะนี้เขาก็ได้ creep ไปตัวเดียวนะถือว่าเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็พยายามจะไปเวทป่าเขานะ อ่ะแต่ buff เขาไม่มีนะครับ creep ไม่มีสักตัวเลย ตอนนี้เราก็ทำการ ตีปูเหมือนเดิมเลย patch นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบตีป้อมเลยนะ จะเห็นว่าป้อมเนี่ยไม่มีข้อสีเหลืองๆแล้วนะครับอ่ะถ้าจังหวะนี้ฟอร์เรนเขาแบบจะลำตัดเลือดเรานะ ถ้าเราไม่ได้ skill สองเนี่ยเราต้องออกก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะโดนฟอร์เรนลำตายได้เลยแล้วฟอร์เรนตัวนี้เนี่ยเอาดาบปักมานะ ดาบปักของฟอร์เรนก็คือ เพิ่ม damage นะครับแต่ข้อเสียก็คือมันจะบางนะ ถ้าเรา skill สองไม่โดนเนี่ยโดนลำสองชุดเนี่ยอาจจะหายได้เลยนะ อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาเลือดเต็มแล้วก็มารอเคลียร์ wave ก่อน เวลาเล่นมาจ้าเนี่ยผมไม่ค่อยจะไปเติมเลนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างด้อยในการเติมเลนนะครับ ส่วนมากก็จะดันเลนแล้วก็กดดันเลนฟาร์มให้ตัวเองเนี่ยรวยที่สุดนะ ถ้ายิ่งรวยเนี่ยมาจ้าช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยยิ่งโหดนะครับถึงดึงไป late game เนี่ยมาจ้าก็ไม่ได้แย่นะอ่าจังหวะนี้เขาเคลียร์เลนนะเราเห็นว่าซาต้ามากนะครับเราก็รอซาต้าเลย พอได้ระยะก็เล่นนะจังหวะนี้ skill สองโดนก็ chill แล้วครับเรียบร้อยครับได้ kill ฟอร์เรนไป เกมนี้เนี่ยกดฟอร์เรนยับเลยนะ จากความโมโหเกมที่แล้วนะครับ เขามาเล่นแล้วก็หัวเราะเรานะคือแบบยอมไม่ได้นะครับเลยต้องหยิบมาจ้ามาเลย อ่าตอนนี้ก็สี่นาทีแล้วก็น่าจะได้ป้อมนะถ้าไม่มีใครมาอ่าเอเรนดอร์อยู่ตรงกลาง อย่างนี้ได้ป้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างนี้เนี่ยขอแค่ป่าไม่ตายนะเราไม่เสียกลางก็โอเคละยังไงก็คุ้ม ตอนนี้เนี่ยเกมเรานำนะเราเล่นสูงได้เลยนะครับมีคลิปเล็กคลิปน้อยอะไรเนี่ยเราตัดไปให้หมดเลยนะอ่าจังหวะนี้ยังไงฟอร์เรนดูดิผมตีแค่สองทีนะฟอร์เรนเนี่ยเลือดหายค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ก็ลองดูนะครับผมว่าป่าเราจะเล่นไหมนะ อ่าพอคลิปเข้าก็เข้าไปเล่นนะครับแต่จังหวะนี้เอเรนดอร์เข้ามาเติมเราเห็นว่าเลือดเราเนี่ยพอเล่นผมก็เลยเล่นสุดเลย ยังไงได้ไหมสวยครับได้เอเรนดอร์ไปแต่ฟอร์เรนเหมือนจะเอาผมสุดโอ้โห จังหวะนี้ก็เกือบไปนะฟอร์เรนเนี่ยกะเอาเราตายเลยนะครับ ถือว่าจังหวะนี้ก็คุ้มอยู่ได้ป่าเข้ามานะ ตอนนี้เนี่ยไม่มีเลือดก็หาเลือดก่อนนะครับ วิธีหาเลือดก็เหมือนเดิมเลยจาก creep ป่าหรือว่าจาก creep lane นะชิวๆไปครับ ฟอร์เรนเขาเนี่ยไม่มี skill ละแล้วก็ทำการเล่นสูงได้ต่อนะ แต่ก็ไม่ได้สูงเกินนะครับ เพราะว่าเลือดเราเนี่ยไม่พร้อมที่จะเล่นเยอะขนาดนั้นนะ อ่ายังไงจังหวะนี้คาเฟ่มาก็ต้องออกก่อน โอ้โห แล้วจังหวะนี้เหมือนจะซวยนะ เจอเอนโซแล้วก็เจอตัวใหม่ด้วย จังหวะนี้เหมือนจะไม่รอดนะครับ อ้าวหรือว่าจะรอดวะ โอ้โห รอดอยู่นะครับ ซาต้ามาช่วยไว้นะ แต่ก็แลกกับซาต้าไป ฟอร์เรนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอ่อนลงเยอะนะ ถึงแม้ว่าในการ buff การ nerf เนี่ยจะไม่ได้ปรับอะไรนะ แต่รู้สึกว่าแอนิเมชันของฟอร์เรนเนี่ยตอนนี้ลามค่อนข้างช้านะครับ ฟอร์เรนเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ปรับนานแล้วนะ แต่ทุกครั้งที่ทำการ re-rank เนี่ยแอนิเมชันของฟอร์เรนเนี่ยเปลี่ยนตลอดเลยนะ ใครที่เป็น main ฟอร์เรนเนี่ย patch นี้ก็ค่อนข้างรู้สึกอาจจะร้องไห้เหมือนผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรื่องนั้นเราค่อยไปว่ากันเดี๋ยวมาดูในเกมกันต่อนะ ตอนนี้เราก็พยายามมารับกลางแทนเพื่อนก่อนนะ เพื่อนเราเนี่ยกำลังรีเลือดอยู่นะครับ อ่าตอนนี้เพื่อนเริ่มมาแล้วนะ พอเราเห็นเพื่อนเริ่มมาเนี่ยเราจะเล่นให้ก่อนนะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนจะไม่ได้เล่นอะไรเลย เลือดเราเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะ ตัวใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันโหดจริงหรือว่าโหดปลอมนะ คือเวลาบางเกมมันก็เหมือนจะโหดนะครับ แต่บางเกมเนี่ยมันก็ เหมือนไม่มีอะไรนะ สำหรับผมเนี่ยตัวใหม่เนี่ยรู้สึกว่า เวลาเกมนำเนี่ย มันจะโหดนะ เพราะว่าเราดันป้อมได้ง่ายขึ้นป้อมได้ง่ายนะครับ แต่เวลาเกมตามเนี่ยเหมือนจะไร้ประโยชน์มากเลย โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบนะ เวลาตัวใหม่อยู่ทีมผมนะครับ เพราะว่ามันไม่มี ซี ซี นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อตอนนี้เนี่ยก็เลนกลางบวกกันนะครับ แล้วก็มาเล่นตามเพื่อนเลย เหมือนเราเนี่ยจะมาศูนย์เปล่านะ ฟอร์เรนเนี่ยทำล่างอยู่นะครับ เราเห็นแล้วเราก็พยายามจะมาปิด ทันไหมอ่ายังไง โอเคไม่ทันนะ เวลาเล่นมาจ้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเดินบื้อๆไปแล้วก็หาบวกนะอ่ะแล้วจังหวะนี้เอเลนดอร์มา โอ้โห โดนลบ skill หนึ่งอ่าแต่เอเลนดอร์เหมือนจะอยากเล่นนะ เรา skill สองโดนเราก็ใส่สุดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ solo queue ไปแบบง่ายๆเลยนะ จังหวะนี้ skill สองให้โดนก็เพียงพอละ ถ้าเรา skill สองโดนเนี่ยเราสู้ได้ทุกตัวเลยนะ แต่ถ้าสองไม่โดนก็แย่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราดันกลางนะ เราจะดันป้อมล่างนะครับ แต่ตัวใหม่มาดูดิทุกคน จะเห็นว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะแบบ เออเออหน่อยนะ จะบอกว่าแรงก็เป็นบางจังหวะนะครับ จะบอกว่าไม่แรงก็ใช่นะ ตอนนี้เราไม่มีเลือดก็หาเลือดตาม creep ป่า creep lane ก็ว่ากันไปนะ เราเนี่ยจะพยายามเล่นล่างสูงๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเอา dark นะ การที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาปิดเราได้เนี่ยขั้นต่ำต้องมาสองตัวนะครับ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยโดนเรา solo queue แน่นอน ยังไงฟอร์เรนมาไหม จังหวะนี้เนี่ยก็รอแค่ให้ฟอเรนชิ่งมาแล้วเราเนี่ย skill สองให้โดนนะ อ่าเลนบนเพื่อนเราได้ไปสอง kill สวยเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมโคตรจะนำเลยสิบสองต่อสามนะ ยังไงฟอเรนอ่ะเรา skill สองโดนยังไง อ่าฟอเรนเขาไม่กล้านะ อย่างนี้เนี่ยเราน่าจะได้ป้อมล่างแล้วนะอ่าเรียบร้อยครับได้ป้อมล่างไป ตอนนี้ก็มี creep เล็ก creep น้อยเนี่ยตัดให้หมดเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าให้ป่าเขาเนี่ยกลับมารวยนะ อ่าแต่เขาลาดได้นะครับที่จริงตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอาสอง buff ได้นะครับเราสามารถไปเอามังกรเลยแต่ผมเนี่ยหิว creep เลนนะ creep เลนเนี่ยเงินมันหอมหวานนะเราก็เลยเอา creep เลนก่อนนะพอได้ creep เลนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอา buff หรือว่ายังไงนะ ตอนนี้เนี่ย carry เราอยู่บนนะครับผมก็เลยยังไม่ตัดสินใจเอา buff นะเพราะว่ามันค่อนข้างตีช้านะครับเราติด curse ด้วย ตอนนี้ทีมเรากับทีมเขาเนี่ยเริ่มมีคนพิมพ์คุยกันแล้วนะ แต่เราเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับเราก็ทำ wave ทำเลนไป เพื่อนเราปล่อย dark เลนบนตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบเคลียร์ล่างหรือว่าเล่นกลางแล้วก็ไปเล่นกับ dark นะครับพยายามอย่าให้เสีย dark ฟรีนะ แต่ก็ไม่ควรไปเล่นสูงเกินนะครับถ้าเราไปเล่นสูงเกินเนี่ยอาจจะโดนปิด kill กันได้นะ อ่าแล้วทีมเราพิมพ์ไปห้าห้าห้านะแก้แค้นจังหวะเมื่อกี้นะครับที่ฟอร์เรนพิมพ์มานะ ตอนนี้เราก็รีบเคลียร์ล่างเลยนะ Dark Slayer เนี่ยอยู่บนนะครับใกล้จะมาถึงละ อ่ายังไงมีไฟไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ค่อนข้าง safe นะ เขารู้ว่าเกมเขาตามนะครับถ้าเล่นเยอะเนี่ยอาจจะเสียได้นะครับ อ่ายังไง wave ล่างเนี่ยเริ่มจะมานะผมก็จะไปเคลียร์ wave ล่างอีกทีนึงนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยติ๊กรวมนะ เราก็เลยพยายามจะ ไปบนก่อนนะครับจังหวะนี้ก็ลังเลอยู่แต่ก็ไปเล่นกับ dark ก่อนนะ ได้ไหมเผื่อว่าได้มาสักหนึ่งป้อม ยังไงมีใครเปิดไฟไหม เหมือนจะไม่มีใครเปิดไฟนะครับเรากะจะเข้าไปเล่นเรียก skill นะ แล้วให้เพื่อนเนี่ยตามนะครับ แต่เหมือนจะไม่ได้อะไรเยอะนะ อาจจะต้องถอยก่อนเล่นเอาชัวร์เลยนะครับถ้าประมาทเนี่ยมีสิทธิ์พลิกได้ตลอดเลยตอนนี้เนี่ยไม่ว่า rank อะไรนะ rank น้อย rank สูงเนี่ยถ้าประมาทก็คือมีโอกาสแพ้ได้ตลอดเลย อ่าตอนนี้เราก็ทำการเวท buff ก่อนนะเอาชัวร์นะครับอาจจะต้องรอ dark อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ที่แน่ๆเนี่ยต้องเอามังกรนะครับมังกรเนี่ยยังมีให้เล่นอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็เริ่ม safe กันมากเลยนะจะเห็นว่าหลายนาทีแล้วนะครับไม่มีการบวกเลย ก็จะเป็นการดึงดึงจังหวะกันนะใครพลาดโดนนะครับ เราก็ทำได้แค่เคลียร์เลนนะ ยังไงตรงกลาง โอเคไม่มีอะไรนะ ทำ wave ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็รอ dark เกิดเหมือนเดิม แต่ตีมี่ติ๊กรวมแล้วเหมือนจะเล่นหรือเปล่าอ่ะแล้วจังหวะนี้เอนโซเกียวกล้าเล่นไหม เฮ้ยฟอร์เรนแอบมาลำ จังหวะนี้เรา skill สองไม่โดนด้วยนะเสียดาย ยังไงต่อไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ fight กันตั้งนานไม่มีใครตายเลยอย่างนี้เนี่ยน่าจะต้องรอ dark แล้วนะ dark สิบวินะครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็ไปทำ wave ล่างรอเลย แต่เพื่อนเราติ๊กบนนะ เหมือนเพื่อนจะเล่นหรือยังไง โอเค เพื่อนไม่ได้เล่นนะครับ แค่จะเอา dark ตอนนี้เราก็ทำการดันล่างสูงๆเลยนะ ไม่ให้เขาเนี่ยไปแย่ง dark นะครับ ยังไงตัวใหม่ โอ้โห แล้วเอนโซมาจะเกี่ยวนะ จังหวะนี้ต้อง ulti เอาชัวร์เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ wave บนเข้าเหมือนเดิมเลย ถ้าฝั่งตรงข้ามกันป้อมอย่างนี้เนี่ย แล้วเราจบไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องรอ dark นะ แล้ว dark เนี่ย เป็นอะไรที่แบบเวอร์นะครับ ต่อให้เกมนำทั้งเกมเนี่ย ถ้าเราพลาด dark ใหญ่เนี่ย มีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเลย ตอนนี้ buff ฟ้าเกิดนะ เราก็มาเอา buff เหมือนเดิมนะครับ ยังไงนาคอสเหมือนจะไปทำ wave บนแล้วนะ ยังไงเอนโซ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ wave กลาง wave ล่างเข้าเพื่อนปล่อย dark บนต้องรอ dark หรือเปล่าอะยังไงเอเลนดอร์ โอเค ไม่มีอะไร อ่ะถ้าจังหวะนี้ตรงเลนกลางมี fight โห เพื่อนเราโคตรสวยเลยจังหวะนี้เราก็แค่ตาม fight นะตีไปชิวๆครับ อ่า ได้เอเลนดอร์ไปฝั่งตรงข้ามเนี่ย เหลือแค่เอนโซตัวเดียวอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้จะจบได้หรือเปล่า ตัว damage เราก็หายนะ ยังไงเอนโซมาดิครับ skill สองโดนด้วย อ่า และในแชทจะเห็นว่าทีมเราเนี่ยพิมพ์ห้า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 รัวเลยนะครับ น่าจะพิมพ์คืนฟอร์เรนนะในเกมเมื่อกี้นะครับ จังหวะนี้ก็ฟอร์เรนก็เงียบกริบนะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีการเดินเกมมาจ้าฉบับเม็ดส้มชน Florentino เม็ดส้มนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่นหรือว่าวิธีการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ